สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าว กับดิฉันณัชชาวีวานิสุรางค่ะ พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลาย ไม่ได้มีแค่หน้าจอ TNN ช่อง 16 เท่านั้นนะคะ ประเด็นที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้มีข้อมูลมาฝากเรื่องของโอเมก้า 3 ค่ะ จะเลือกกินอย่างไรให้เกิดประโยชน์ไม่มีโทษต่อสุขภาพ นอกเหนือจากนี้ก็จะมีคำแนะนำเพิ่มเติมด้วย ควรที่จะเลือกกินปลาไทยอย่างไรให้ได้โอเมก้า 3 สูงเทียบเท่ากับปลาจากต่างประเทศ แถมต้นทุนราคาในการซื้อยังถูกกว่าอีกต่างหาก และนอกเหนือจากนี้นะคะ ก็จะพาคุณผู้ชมไปติดตามนวัตกรรมสุขภาพที่น่าสนใจกับคุณหมออรวรรณกิจเชวงกุลในช่วง Health Secret by ดร.อรวรรณพักสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้าทยอยมาติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ
สถานพยาบาลกุสินาราคลินิก สร้างขึ้นเพื่อดูแลรักษาคนท้องถิ่น คนงานจิตอาสาภายในวัด และเพื่อเชื่อมโยงมิตรภาพระหว่างชาวไทยกับชาวอินเดียท้องถิ่น โดยสถานพยาบาลกุสินาราคลินิก วัดไทยกุสินาราเฉลิมราช จะเปิดรักษาฟรีในทุกวันพระ และในวันธรรมดาจะสามารถเข้ารักษาพยาบาล ภายใต้โครงการ 12 รูปี รักษาทุกโรค โดยให้บริการแก่ผู้เจ็บป่วยทุกชาติ ทุกภาษา ทุกศาสนา ชาวอินเดียท้องถิ่นผู้ยากไร้จำนวนมาก ยังเข้าถึงการรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้ยาก หลายคนต้องเสียชีวิต เพราะไม่มีโอกาสได้เข้ารับรักษา สถานพยาบาลกุสินาราคลินิก จึงได้จัดโครงการให้ได้ร่วมบุญ ในโครงการ 6 บาทหรือ 12 รูปี รักษาฟรีทุกโรค เพื่อได้ช่วยเหลือผู้คนดังกล่าว สถานพยาบาลกุสินาราคลินิกอยู่ได้ด้วยปัจจัยที่ได้รับการสนับสนุนจากผู้ศรัทธาแสวงบุญ และสิ่งสำคัญที่ทำให้สามารถเปิดดำเนินการได้มาจนถึงทุกวันนี้ ด้วยเพราะแรงกำลังจากคนไทยที่ให้การช่วยเหลือบริจาคเข้าสู่กองทุนรักษาของวัดไทยกุสินาราเฉลิมราช โดยผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมบุญได้ที่ บัญชีธนาคารกรุงเทพเลขที่ 1154216277 และบัญชีธนาคารทหารไทยธนชาตเลขที่ 0782147995
ถ้าจะกู้ซื้อบ้าน ทุกคนจะนึกถึงใครก่อนเป็นอันดับแรก
ธอส
ธอสย่อมาจาก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์
ดาวน์โหลดยัง
อ๋อ แอป GHB All Gen มีฟังก์ชันให้เลือกเยอะเลย ไม่ว่าจะขอสินเชื่อบ้าน ขอสินเชื่อซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ชำระเงินกู้ ชำระค่าสินค้าและบริการ ฝากโอนก็ได้หมด อ๋อ ซื้อสลากออมทรัพย์ก็ได้นะ
สุดยอด
แอป GHB All Gen แอปเดียวครบ จบทุกเรื่อง
สวัสดีค่ะ
เมื่อคุณใช้บริการของออมสิน คุณจะพบกับ
ขอบคุณนะ มีคนอื่นเขาอยากขอบคุณด้วย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
พี่ thank you
ขอบคุณอะไรกันเนี่ย ขอบคุณ
สังคมอยากขอบคุณที่คุณเลือกเป็นลูกค้าธนาคารออมสิน ขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสิน เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
เพราะอากาศเปลี่ยนแปลงทุกวัน TNN Earth พาคุณรู้ทันทุกสภาพอากาศผ่านทุกแพลตฟอร์ม บนจะอ่อนกำลังลงค่ะ ฝนยังไม่หมดและเจาะลึกทุกปรากฏการณ์ธรรมชาติ ปัญหาสิ่งแวดล้อม ผลกระทบโลกร้อนที่เกิดขึ้น จะส่งผลต่อเรามากน้อยแค่ไหน ติดตามได้ใน TNN Earth เข้าใจอากาศเข้าใจโลก ทาง TNN ช่อง 16 และ True Vision 777
วันนี้ Tech Report เปิดพื้นที่เกาะสุดหรูซินดาลา ภายใต้โครงการพัฒนาเมืองยักษ์ใหญ่นีออมในซาอุดิอาระเบีย พร้อมทึ่งกับดาวเทียมไม้ดวงแรกของโลกพัฒนาโดยญี่ปุ่นเตรียมส่งขึ้นสู่อวกาศ ติดตามได้ใน TNN Tech Report คืนนี้หลัง TNN ข่าวค่ำ
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ 2 ของรายการคนหลังข่าวกับการติดตามข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพค่ะ คุณผู้ชมค่ะถ้าเกิดพูดถึงโอเมก้า 3 เนี่ยเราจะนึกได้ว่าโอเมก้า 3 นี่จะต้องกินปลานะถึงจะได้ แล้วต้องเป็นปลาในทะเลน้ำลึก ไม่ว่าจะเป็นแซลมอน ไม่ว่าจะเป็นทูน่า แต่คุณผู้ชมทราบหรือไม่ ไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่ปลาทะเลน้ำลึกจากต่างประเทศเท่านั้นนะที่มีโอเมก้า 3 สูง ปลาทะเลของไทยเราเนี่ยก็มีโอเมก้า 3 สูงด้วยเช่นเดียวกัน มีปลาอะไรบ้าง วันนี้คนหลังข่าวมีข้อมูลมาฝาก นอกเหนือจากนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะคะ ว่าไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่ปลาเท่านั้นนะที่จะมีสารอาหารอย่างโอเมก้า 3 อาหารชนิดอื่นๆ ก็มีได้ แล้วเราก็สามารถเลือกกินได้ด้วยเช่นเดียวกัน มีอะไรบ้างนั้นไปติดตามข้อมูลกันเลยค่ะ โอเมก้า 3 เป็นกรดไขมันไม่อิ่มตัวชนิดหนึ่งซึ่งร่างกายไม่สามารถสร้างขึ้นได้เอง ต้องได้รับจากการกินอาหาร โอเมก้า 3 ช่วยบำรุงร่างกายในหลายๆด้าน ทั้งหัวใจสมองผิวพรรณช่วยลดคอเลสเตอรอลและลดความเสี่ยงในการเป็นมะเร็ง แต่หลายคนอาจจะทราบเพียงแค่ว่าโอเมก้า 3 นั้นอยู่ในปลาทะเลน้ำลึกข้อมูลจากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขระบุค่ะ ไม่เพียงปลาทะเลน้ำลึกจากต่างประเทศเท่านั้นที่มีโอเมก้า 3 ปลาไทยๆของเราก็มีโอเมก้า 3 ที่สูงไม่แพ้ปลาจากต่างประเทศเลยทีเดียว ซึ่งปลาไทยเหล่านั้นก็จะมีทั้งปลาทะเลและปลาน้ำจืด ยกตัวอย่างเช่น ปลาจาระเม็ด ปลาจาระเม็ดเนี่ยตามข้อมูลพบว่าจะพบได้ทั้งในฝั่งอ่าวไทยและบริเวณหมู่เกาะอ่างทองซึ่งจะมีอยู่ชุกชุมมากรวมถึงฝั่งทะเลอันดามันนิยมจะนำไปนึ่งหรือทอดเช่นนึ่งบ๊วยนึ่งซีอิ๊ว ปลาสำลีค่ะ ปลาสำลีนิยมนำไปทอดทำปลาสามรสนึ่งหรือเผาแล้วทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ด ปลากระพงขาวจริงๆแล้วอาศัยอยู่ได้ทั้งน้ำจืดและน้ำกร่อยนะคะนิยมไปทำเป็นอาหารได้หลากหลายทั้งต้มผัดแกงทอดนึ่ง ปลาทู ปลาทูนี่ก็ทำอาหารได้ทั้งนึ่งทอดต้มยำหรือทำน้ำพริกปลาทูโดยใช้เนื้อปลาทูไปโขลกผสมรวมกันกับกะปิและบ้านเราก็จะมีขายทั้งปลาทูนึ่งใส่เข่งและปลาทูสดค่ะ ปลาเก๋า ปลาเก๋าก็สามารถนำมาทำได้หลากหลายเมนูเช่นเดียวกันทั้งสามรสนึ่งซีอิ๊วผัดชาราดพริกและลวกจิ้ม ปลาดุกนิยมนำไปทอดกรอบผัดชาเมนูที่มีรสชาติร้อนแรงเพื่อกลบความคาวที่นิยมกันมากก็น่าจะเป็นยำปลาดุกฟู ปลาสวาย สำหรับปลาสวายเป็นปลาที่อาจจะมีความคาวได้ค่อนข้างจะสูงทีเดียวดังนั้นวิธีที่นิยมนำมาปรุงอาหารจึงมักจะเป็นการทอดกระเทียมหรือนำไปทำเมนูรสจัดยกตัวอย่างเช่นต้มยำลวกจิ้ม ปลาช่อน ปลาช่อนนิยมนำไปใส่ในแกงส้มปลาช่อนลุยสวนหรือต้มยำค่ะ ปลานิลเป็นปลาที่อาศัยอยู่ได้ทั้งในน้ำจืดและน้ำกร่อยโดยปลานิลก็จะนำมาทำอาหารได้หลากหลายเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นทอดสามรสราดพริกนึ่งซีอิ๊วหรือนึ่งมะนาวค่ะ ปลากราย เราคงจะเคยได้ยินบ่อยๆสำหรับลูกชิ้นปลากรายทอดมันปลากรายหรือผัดเผ็ดปลากราย นอกจากการเลือกปลาที่มีโอเมก้า 3 แล้วเพื่อให้เกิดประโยชน์ในการบำรุงสมอง เราก็ยังต้องมีวิธีการกินที่ถูกต้องด้วย เริ่มจากการเลือกกรรมวิธีที่ถูกหลักค่ะ ปลาที่มีโอเมก้า 3 เรียกได้ว่าดีต่อสุขภาพสมองนะคะ แต่ถ้าหากว่าเราใช้กรรมวิธีการปรุงอาหารที่ผิดหลัก ก็อาจจะกลายเป็นส่งผลเสียต่อสุขภาพได้ โดยเฉพาะการนำไปทอดในน้ำมัน ชุบแป้ง เกล็ดขนมปัง หรือการย่างจนไหม้เกรียม ดังนั้นก็แนะนำให้ต้ม อบ หรือใช้น้ำมันน้อย แคลอรี่ต่ำ รวมถึงยังสามารถอบสมุนไพร หรือกินกับผักก็จะช่วยเพิ่มประโยชน์ที่ดีต่อสุขภาพได้ค่ะ หลีกเลี่ยงสารปรอทในปลา แม้ว่าปลาที่มีกรดไขมันจะได้ชื่อว่าดีต่อสุขภาพ แต่เราก็อาจจะต้องระมัดระวังสารปนเปื้อนในปลาจากสภาพแวดล้อมที่ปลาเหล่านี้อาศัยอยู่ด้วย เช่นสารปรอท โดยเฉพาะในปลาตัวใหญ่ที่กินปลาตัวเล็กเป็นอาหาร ก็จะมีความเข้มข้นของสารปรอท หรือสารอื่นๆในเนื้อปลาสูงกว่าปลาเหล่านี้ เช่น ฉลาม ปลาอินทรี ปลากระทงดาบ ปลาไทฟิช และปลาหัวเมือกเป็นต้นสำหรับปลากระป๋องอย่างปลาทูน่าขาว เรียกได้ว่ามีสารปรอทมากกว่าปลาทูชนิดไลท์ทูน่าถึง 3 เท่า ดังนั้นการกินปลาที่มีกรดไขมันเหล่านี้ ก็อาจจะต้องตรวจสอบให้แน่ใจก่อนนะคะ ว่ามีสารปรอทอยู่มากเกินไปหรือไม่ และไม่ใช่เพียงแค่ในปลาเท่านั้นที่มีโอเมก้า 3 ค่ะ แต่อาหารทะเลประเภทอื่นๆ ก็ยังมีโอเมก้า 3 ไม่น้อยเลย อาหารทะเลที่มีโอเมก้า 3 ก็ได้แก่หอยนางรมในหอยนางรม 6 ตัวจะมีโอเมก้า 3 อยู่ประมาณ 370 มิลลิกรัม และในหอยนางรม 100 กรัม จะมีโอเมก้า 3 ประมาณ 435 มิลลิกรัม นอกจากโอเมก้า 3 แล้วในหอยนางรมก็ยังมีโปรตีน สังกะสี วิตามิน B12 ธาตุเหล็ก แมกนีเซียม และโพแทสเซียมอีกด้วย สาหร่าย ในสาหร่ายจะมีกรดไขมัน EPA และ DHA ค่อนข้างจะสูงค่ะ สำหรับใครที่ไม่กินเนื้อสัตว์หรืออาหารทะเลแต่อยากจะเพิ่มโอเมก้า 3 ให้กับร่างกาย ธัญพืชและเมล็ดพืชก็ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือก โดยโอเมก้า 3 ที่อยู่ในธัญพืชและเมล็ดพืชนั้น ส่วนใหญ่จะเป็นกรดไขมันชนิดอัลฟาไลโนเลอิกหรือ ALA ซึ่งเป็นกรดไขมันไม่อิ่มตัวอีกชนิดหนึ่งในกลุ่มโอเมก้า 3 นอกเหนือจาก EPA และ DHA ซึ่งกรดไขมันตัวนี้สามารถสังเคราะห์กรดไขมัน EPA และกรดไขมัน DHA ขึ้นมาได้นั่นเองโดยธัญพืชและเมล็ดพืชที่มีโอเมก้า 3 สูงก็ได้แก่ วอลนัท มีปริมาณโอเมก้า 3 อยู่ประมาณ 2,542 มิลลิกรัมต่อ 28 กรัม เมล็ดเจียมีปริมาณโอเมก้า 3 อยู่ประมาณ 4,915 มิลลิกรัมต่อ 28 กรัม เมล็ดแฟลกซ์มีปริมาณโอเมก้า 3 อยู่ประมาณ 6,388 มิลลิกรัมต่อ 28 กรัม เมล็ดงาขี้ม่อนมีปริมาณโอเมก้า 3 อยู่ประมาณ 9,000 มิลลิกรัมต่อ 28 กรัมค่ะ นอกจากปลาอาหารทะเลและเมล็ดพืชที่เป็นอาหารที่มีโอเมก้า 3 สูงแล้ว ในน้ำมันพืชที่มีไขมันไม่อิ่มตัว ก็ยังอุดมไปด้วยโอเมก้าด้วยเช่นเดียวกันนะคะ โดยน้ำมันพืชที่มีไขมันไม่อิ่มตัวก็ได้แก่ น้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันคาโนล่า น้ำมันรำข้าว โดยน้ำมันเหล่านี้เป็นแหล่งของกรดไขมันอัลฟาไลโนเลอิก เช่นเดียวกันกับธัญพืชและเมล็ดพืช เพราะฉะนั้นเรามาย้ำกันอีกครั้งหนึ่งถึงประโยชน์ของกรดไขมันโอเมก้า 3 ที่มีความสำคัญต่อทั้งเด็กและผู้ใหญ่ค่ะ ช่วยในเรื่องการเติบโตของสมองในเด็ก เด็กที่ได้รับ DHA อย่างเพียงพอ จะส่งผลทำให้สมองได้รับการพัฒนาอย่างเต็มประสิทธิภาพ มีพัฒนาการด้านความจำระยะสั้น ส่งผลให้เด็กมีสมาธิจดจ่อกับการเรียนรู้ได้ดีขึ้น ช่วยลดระดับไตรกลีเซอไรด์ในเลือดและเพิ่มระดับไขมันชนิดดี ช่วยลดระดับความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจและโรคหลอดเลือด ช่วยลดการก่อตัวของเกล็ดเลือด ทำให้เกิดลิ่มเลือดอุดตันได้ยากขึ้น และช่วยป้องกันโรคความจำเสื่อมในวัยผู้ใหญ่และวัยผู้สูงอายุค่ะ คุณผู้ชมคะถึงแม้ว่าโอเมก้า 3 จะเป็นสารอาหารที่มีคุณประโยชน์มากมาย และมีผลต่อการทำงานของระบบไม่ว่าจะเป็นสมองหัวใจหลอดเลือดรวมถึงพัฒนาการต่างๆของร่างกายก็จริงนะคะ แต่เราก็ควรที่จะต้องเลือกกินและกินให้ถูกวิธีด้วย เอาล่ะช่วงนี้พักกันก่อนดีกว่า หลังจากนั้นในช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมไปติดตามนวัตกรรมที่น่าสนใจในการดูแลสุขภาพกับช่วง Health Secret by ดร.อรวรรณสักครู่เดียวค่ะ
สถานพยาบาลกุสินาราคลินิก สร้างขึ้นเพื่อดูแลรักษาคนท้องถิ่น คนงานจิตอาสาภายในวัด และเพื่อเชื่อมโยงมิตรภาพระหว่างชาวไทยกับชาวอินเดียท้องถิ่น โดยสถานพยาบาลกุสินาราคลินิก วัดไทยกุสินาราเฉลิมราช จะเปิดรักษาฟรีในทุกวันพระ และในวันธรรมดาจะสามารถเข้ารักษาพยาบาล ภายใต้โครงการ 12 รูปี รักษาทุกโรค โดยให้บริการแก่ผู้เจ็บป่วยทุกชาติ ทุกภาษา ทุกศาสนา ชาวอินเดียท้องถิ่นผู้ยากไร้จำนวนมาก ยังเข้าถึงการรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้ยาก หลายคนต้องเสียชีวิต เพราะไม่มีโอกาสได้เข้ารับรักษา สถานพยาบาลกุสินาราคลินิก จึงได้จัดโครงการให้ได้ร่วมบุญ ในโครงการ 6 บาทหรือ 12 รูปี รักษาฟรีทุกโรค เพื่อได้ช่วยเหลือผู้คนดังกล่าว สถานพยาบาลกุสินาราคลินิกอยู่ได้ด้วยปัจจัยที่ได้รับการสนับสนุนจากผู้ศรัทธาแสวงบุญ และสิ่งสำคัญที่ทำให้สามารถเปิดดำเนินการได้มาจนถึงทุกวันนี้ ด้วยเพราะแรงกำลังจากคนไทยที่ให้การช่วยเหลือบริจาคเข้าสู่กองทุนรักษาของวัดไทยกุสินาราเฉลิมราช โดยผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมบุญได้ที่ บัญชีธนาคารกรุงเทพเลขที่ 1154216277 และบัญชีธนาคารทหารไทยธนาชาติเลขที่ 0782147995
สวัสดีค่ะ
เมื่อคุณใช้บริการของออมสิน คุณจะพบกับ
ขอบคุณนะ มีคนอื่นเขาอยากขอบคุณด้วย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
พี่ thank you
ขอบคุณอะไรกันเนี่ย ขอบคุณ
สังคมอยากขอบคุณที่คุณเลือกเป็นลูกค้าธนาคารออมสิน ขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสิน เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ถ้าจะกู้ซื้อบ้าน ทุกคนจะนึกถึงใครก่อนเป็นอันดับแรก
ธอส
ธอส ย่อมาจาก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์
ดาวน์โหลดยัง
อ๋อ แอป GHB All Gen มีฟังก์ชันให้เลือกเยอะเลย ไม่ว่าจะขอสินเชื่อบ้าน ขอสินเชื่อซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ชำระเงินกู้ ชำระค่าสินค้าและบริการ ฝาก โอน ก็ได้หมด อ๋อ ซื้อสลากออมทรัพย์ก็ได้นะ
สุดยอด
แอป GHB All Gen แอปเดียวครบ จบทุกเรื่อง
ขยะก็คือขยะ คุณโยนมันทิ้งไปหรือว่าโยนออกจากรถ คุณโยนไปที่ไหนสักแห่งหนึ่ง
ผมคิดว่าคนที่มีสมองสามารถแยกของเสียได้ คุณไม่จำเป็นต้องทิ้งทุกอย่างลงไปด้วยกัน
เราต้องรับประกันว่าของเสียจะถูกทิ้งอย่างเหมาะสมมากๆ
ขยะพลาสติกของโลกเพียง 7% ถูกรีไซเคิลได้ ที่เหลือก็จะไปอยู่ในสิ่งแวดล้อม
ขยะมีที่มาและที่ไปติดตามการเดินทางของขยะวันศุกร์ที่ 15 พฤศจิกายน 21 นาฬิกาที่ True Explore Side True Vision ช่อง 561 รับชมได้แล้ววันนี้ที่แอปพลิเคชัน True Vision Now
แอป True Vision Now Prime ครบทุกความบันเทิงสำหรับครอบครัว เพียง 449 บาท สมัครและดูได้แล้ววันนี้
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าว เป็นประจำทุกวันจันทร์นะคะ ในช่วง Health Secret by ดรอรวรรณที่คุณหมออรวรรณกิจเฉวงกุลจะมาให้คำแนะนำในการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมค่ะ ดูแลทั้งร่างกายและจิตใจเพื่อให้เรานั้นแข็งแรงปลอดภัยห่างไกลโรค นอกเหนือจากนี้คุณหมอก็จะมีคำแนะนำเรื่องของนวัตกรรมที่ช่วยในการดูแลสุขภาพ ซึ่งก็เป็นตัวช่วยที่ดีทีเดียวที่ทำให้เรานั้นดู smart สดใสและอ่อนวัยไปตลอดกาลในสัปดาห์นี้คุณหมอจะมีคำแนะนำให้เราได้รู้จักกับนวัตกรรมในการดูแลสุขภาพในด้านใดนั้น ไปติดตามพร้อมๆกันในช่วง Health Secret by ดรอรวรรณค่ะ
วันนี้ก็มีคำถามว่าการดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงด้วยวิธีการเพิ่มภูมิคืออะไรมีกระบวนการอย่างไรนะคะ ทุกคนก็ทราบดีอยู่ว่า เราเนี่ยมีภูมิต้านทานนะคะภูมิต้านทานในชีวิตเนี่ยถ้าทางด้านร่างกายแล้วก็มีสำคัญอยู่สองอย่างคือภูมิต้านทานที่เป็นเซลล์ นะคะเช่นเม็ดเลือดขาวเนี่ยค่ะเป็นภูมิต้านทานซึ่งเป็นทหารในตัวเราคอยจับกินเชื้อโรคจับกินเซลล์แปลกปลอมที่จะเปลี่ยนเป็นมะเร็งนะคะเม็ดเลือดขาวก็จะเข้ามาล้อมแล้วก็กินฆ่าทิ้งไปเลยหรือแม้แต่เจอไวรัสโควิดแบคทีเรียอย่างเงี้ยค่ะแบบ ทหารหน่วยเนี้ยเป็นหน่วยสำคัญในการต่อสู้กับเชื้อโรคและเซลล์แปลกปลอมส่วนอีกภูมิหนึ่งที่สำคัญ เช่นกันนะคะก็มาจากร่างกายเนี่ยเม็ดเลือดขาวอีกชนิดหนึ่งก็จะเป็นตัวสร้างเขาเรียกแอนติบอดีเป็นโปรตีนชนิดหนึ่งค่ะที่ร่างกายสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะไปล้อมเชื้อโรคหรือว่าล้อมสิ่งแปลกปลอมเซลล์ผิดปกติเช่นเซลล์มะเร็งไว้ทำให้ ไปล้อมไว้ทำให้เซลล์เม็ดเลือดค่ะที่เป็นทหารเนี่ย เห็นชัดขึ้นแล้วก็จับกินได้ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นการทำงานของสองภูมิเนี่ยจึงสำคัญภูมิแรกเนี่ยส่วนมากเราจะเรียกตรงนี้เม็ดเลือดขาวนี้ว่า NK cell นะคะคือ natural killer cell natural แปลว่าธรรมชาติ killer ก็คือผู้พิชิตผู้ฆ่าเนี่ยค่ะก็คือเม็ดเลือดขาวของเราซึ่งเป็นตัวเป็นผู้ฆ่าเซลล์แปลกปลอมและเชื้อโรคส่วนแอนติบอดีเนี่ย ก็เราจะมีวิธีกระตุ้นให้ร่างกายสร้างภูมิตัวนี้ด้วยการฉีดวัคซีนค่ะที่เรากระตุ้นภูมิต่างๆไม่ว่าจะวัคซีนหัดเยอรมันวัคซีนคางทูมหรือมาถึงวัคซีนไข้หวัดใหญ่เหล่านี้เป็นต้นวัคซีนโควิดเหล่านี้ก็คือการสร้างภูมิอีกชนิดหนึ่งเพื่อให้ร่างกายเนี่ยมีพร้อมทั้งสองด้านในการที่จะต่อสู้กับเซลล์มะเร็งด้วยตัวเองนะคะทีนี้ภูมิบางคนนี่ก็มี อาการภูมิไวเกินเช่นเขาเรียก autoimmune ก็คือตัว autoimmune จะเป็นภูมิชนิดโปรตีนนี่แหละค่ะแอนติบอดีเนี่ยก็คืออยู่ๆร่างกายเกิดมีการ สร้างเซลล์ที่ต่อต้านอวัยวะของตัวเราเองทำให้เกิดเป็นโรค เรียกเหมือนเขาเรียกว่าโรคพุ่มพวงเนี่ยนะคะก็คือ เกิดต่อสู้กับเซลล์เนื้อเยื่อของเราเองทำให้มีอาการต่างๆได้ทุกระบบเช่นต่อสู้กับเซลล์รากผมทำให้เกิดผมร่วงกับเซลล์ผิวทำให้หน้าเป็นปีกผีเสื้อมีตุ่มมีผื่นเม็ดขึ้นมาเจ็บ เจ็บแตกได้ไปจนถึง ไปต่อสู้กับเซลล์ของตัวเองที่เป็นหัวใจก็มีกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบหรือว่าปอดหรือว่าข้อนะคะกล้ามเนื้ออักเสบเป็นต้นอันนี้เป็นโรคที่ มีภูมิเกินจากที่ร่างกายเนี่ยสร้างภูมิต่อต้านตัวเองซึ่ง ต้องหาสาเหตุและมีวิธีที่จะดูแลรักษาได้แล้วในปัจจุบันนะคะ อันนี้ก็คือง่ายๆ แต่อีกภูมิหนึ่งซึ่งหมอว่าสำคัญยิ่งกว่าก็คือ อันนั้นภูมิทางกายก็คือเราต้องสร้างภูมิต้านทานทางจิตใจด้วยนะคะให้จิตใจเนี่ยแข็งแรง ง่ายๆที่สุดก็คือตามหลักที่พระพุทธเจ้าให้เราเนี่ยนั่งสมาธิค่ะเพราะว่าการที่เราฝึกสมาธิฝึกจิตให้นิ่งเนี่ย เขาว่าร่างกายเนี่ยต้องออกกำลังต้องใช้งานจะยิ่งแข็งแรงแต่จิตเนี่ยยิ่งสงบยิ่งนิ่งเราก็จะเริ่มเกิดการหยั่งรู้แล้วก็ เข้าใจถึงภาวะต่างๆที่เกิดขึ้น ในรอบๆตัวเราที่มีผลกระทบกับจิตใจเราแล้วก็ทำอย่างไรเราถึงจะรักษาภาวะเหล่านั้นนะให้เข้าสู่ความสงบได้เพราะสุขอื่นใดยิ่งกว่าความสงบไม่มีนะคะเมื่อถึงจุดนั้นเนี่ยจิตใจสงบใจก็จะเป็นนายคุมร่างกายได้ดีซึ่งหมอคิดว่าอันนี้เป็นจุดสำคัญที่ ของการเกิดมาเป็นคนค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมสร้างภูมิต้านทานให้กับจิตใจด้วยพร้อมๆกับสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกายด้วยเราก็จะเป็นชีวิตที่มีความสุขและมีประโยชน์ทั้งต่อตนเองและต่อผู้อื่นด้วยค่ะ
สัปดาห์หน้า Health Secret by ดร.อรวรรณจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพอะไรที่น่าสนใจอีกบ้าง ต้องห้ามพลาดค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวแล้วนะคะ คุณผู้ชมกลับมาติดตามข้อมูลข่าวสารดีๆจากคนหลังข่าวได้ใหม่ในหลากหลายช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผ่านทาง Facebook YouTube Instagram และ TikTok ส่วนหน้าจอ TNN ช่อง 16 พบกันได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 น.ถึง 15 น.30 น.วันนี้นัทและทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ความสุขแบบพวกเราน่ะเหรอ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเปิดตัวโครงการสุขทันทีปลายปีเที่ยวไทย โดยมีนายจักรพลตั้งสุทธิธรรม ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธาน นายนิธิศรีแพร รองผู้ว่าการด้านสื่อสารการตลาดการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกล่าวว่า ททท.ชูกลยุทธ์ Celebrity Marketing โดยดึง 4 Celebrity ต่างเจน รุกประชาสัมพันธ์สร้างกระแสการเดินทางของกลุ่มนักท่องเที่ยวศักยภาพ เพื่อกระตุ้นการเดินทางท่องเที่ยวในช่วงปลายปี พร้อมกันนี้ยังจัดทำเว็บไซต์ www.สุขทันทีปลายปีเที่ยวไทย .com รวบรวมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษสำหรับสินค้าและบริการท่องเที่ยว เพื่อช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้นักท่องเที่ยวออกมาท่องเที่ยวภายในประเทศ และกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยนำไปสู่รายได้ให้กับผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมท่องเที่ยว สปาร์คประกาศเปิดตัวบริการชาร์จรถไฟฟ้า EV นวัตกรรมใหม่ล่าสุดที่ออกแบบมาให้รวดเร็วและน่าเชื่อถือ ซึ่งมีสถานีชาร์จสูงเริ่มต้นที่ 180 กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถชาร์จรถไฟฟ้า EV ทั่วไปได้ในเวลาไม่ถึง 30 นาที พร้อมกับตัวเลือกความเร็วสูงที่ 360 และ 600 กิโลวัตต์ชั่วโมง เป็นแห่งแรกในประเทศไทย สามารถตรวจสอบเครื่องชาร์จทั้งหมดได้แบบเรียลไทม์พร้อมให้การสนับสนุนลูกค้าตลอด 24 ชั่วโมง ผ่านแอปพลิเคชัน Spark นอกจากนี้ยังร่วมมือกับบางจาก กลุ่มโทมัส และพลังงาน GAC จะเพิ่ม EV Eco เพิ่มเติมระบบในประเทศไทย รวมทั้งมีแผนจะขยายเครือข่ายกว่า 1,000 แห่งทั่วประเทศ
สังเกตได้จากจำนวนการกดนะฮะต่อการชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยเพียงกดแค่ไม่กี่ปุ่มเนี่ยก็สามารถชาร์จได้แล้ว ตลอดจนช่องทางการชำระก็ตอบโจทย์ 99% ที่คนไทยถนัดในการชำระนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเรามั่นใจว่าแอปพลิเคชัน Spark EV นะครับจะอยู่ในใจของคนไทยแน่นอน
นายยุทธชัยเตยะราชกุล กรรมการผู้จัดการบุคคลธนกิจธนาคาร UOB ประเทศไทย กล่าวถึงรายงานผลการศึกษา ความเชื่อมั่นของผู้บริโภคในอาเซียน ประจำปี 2567 ว่าผู้บริโภคชาวไทยมากกว่า 2 ใน 5 หรือร้อยละ 42 ใช้จ่ายกับสิ่งของจำเป็นมากขึ้น ขณะที่คนรุ่นใหม่ให้ความสำคัญกับการใช้จ่ายเพื่อประสบการณ์ และสนใจการลงทุนเพิ่มมากขึ้น การศึกษาครั้งนี้จัดทำขึ้นร่วมกับบริษัท Boston Consulting Group มีจุดมุ่งหมายเพื่อนำเสนอข้อมูลเชิงลึก ช่วยให้ผู้บริโภคและภาคธุรกิจไทย รวมถึงประเทศอื่น ๆ ในอาเซียน เช่น สิงคโปร์ มาเลเซีย อินโดนีเซีย และเวียดนาม สามารถปรับตัวและรับมือกับความท้าทายทางเศรษฐกิจในปัจจุบันได้